ศูนย์ห้าจุดห้าศูนย์ น วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ เช้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ปั่นจักรยาน เหมือนเดิมครับ ออกกำลังกายตอนเช้า ตื่นสายครับวันนี้ ปกติจะออกตีห้าครึ่งครับ วันนี้ออกเกือบหกโมงเช้าเลยทีเดียว เส้นทางเดิมครับวันนี้ ข้าวหลามบางแสน เขาสามมุขอ่างศิลา ครับระยะทางรอบ หนึ่งรอบก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรครับ ติดตามครับผม ถนนข้าวหลามตอนเช้าๆครับ รถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ขาออกนะครับ ขาจะไปขาจะไปมอเตอร์เวย์ครับ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือขาลงบางแสน นี่ครับศาลเจ้ากวนอูนะครับ ศาลเจ้ากวนอูก็ติด ข้าวหลามเลยครับ กำลัง กำลังก่อสร้างบูรณะนะครับ ศาลเจ้ากวนอู เลยศาลเจ้ากวนอูไปก็จะเป็น ร้านอาหารแห่งใหม่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ป้าบุญคาเฟ่ ที่เคยลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ชมไปบ้างแล้วนะครับป้าบุญคาเฟ่ ตรงข้ามกับปั๊มปตท ครับ ป้าบุญคาเฟ่ ครับ ข้าวหลาม ขาลงนะครับ ขาลงหาดบางแสนครับ ถนนข้าวหลาม แวะปอตอทอเติมพลังเหมือนเดิมครับ ตอนเช้า ออกจากจุดสตาร์ทที่บ้าน ถึง ชายหาดบางแสนก็ สิบห้า กิโลเมตรครับ พาชมบรรยากาศหาดบางแสน เช้าวันเสาร์ นะครับ รู้สึกว่าวันนี้น้ำจะลดแล้วก็คนก็จะเยอะเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับรถรถเห็นรถเยอะอยู่ ครับหาดบางแสนตอนเช้าโรงแรมบางแสนฮอลิเดย์ พาชมหาดแป๊บครับอ่ามี กิจกรรมอีกแล้วครับนี่ นี่ครับมีกิจกรรมอีกแล้วทุกเสาร์ที่จะมีเก็บขยะจาก นักศึกษานะครับ นักเรียนนักศึกษา เก็บขยะครับผม นี่ครับ จิตอาสานะครับช่วยเหลือสังคมเก็บขยะ เข้าโซนแหลมแท่นแล้วครับ ตามตูดเสือภูเขาครับวันนี้เจอพวก รถเยอะครับเช้านี้น้ำลด น้ำลดครับโซนแหลมแท่นก็เห็นแต่โขดหินแล้วครับ ครับโซนแหลมแท่นก็ เห็นแต่โขดหินแล้ว เขาสามมุขเช้านี้ พี่น้องประชาชนยังไม่มาเลยครับคนน้อย เขาสามมุข ทะเลสวยครับ นี่น้ำลดครับวันนี้ น้ำลดกำลังทำครับ กำลังทำถนนเลย นี่ครับ กำลังทำครับ ถมทะเลเข้าไปทำถนนต่อ ครับศาลเจ้าแม่สามมุขสาธุสาธุสาธุ นี่ครับศาลเจ้าแม่สามมุข ไม่เจอลิงสักตัวเลยเช้านี้ ลิงไม่ลงมาครับ เจอกลุ่มครับวันนี้เยียบทะเล บางแสนอ่างศิลาครับ เจอแก๊ง เจอแก๊งครับ และปอตอทข้างศูนย์ฟอร์ด เหมือนเดิมนะครับจบภารกิจ จากจุดสตาร์ทนะครับถึงปั๊มก็สามสิบสองกิโลครับผม ไปบ้านอีกสาม เช้านี้ก็สามสิบห้ากิโล นะครับผม พัก กาแฟที่อเมซอนเหมือนเดิมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม รับชมชมครูหมานฟาร์มครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอาชีพ ที่ท่าน ดำเนินธุรกิจนะครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่าน โชคดีมีลาภ นะครับ สวัสดีครับ